สวัสดีครับวัยรุ่นพบกับน้าหนวดอีกแล้วนะครับวันนี้อยู่กับสหายฟิชชิ่งภาคสนามนะครับแน่นอนคำว่าภาคสนามวันนี้น้าหนวดจะพามาทดสอบอุปกรณ์1ชิ้นนะครับนั่นก็คือรอกตกปลานะวันนี้เราอยู่กันกับเจ้า KUSA M3 นะครับรอกที่เป็นอีกหนึ่งตัวนะครับที่น้าหนวดได้ทำการรีวิวแกะกล่องนะครับรวมถึง internal component นะครับไปเรียบร้อยแล้ววันนี้ถึงคิวทดสอบภาคสนามแล้วไปดูกันครับว่าการทดสอบภาคสนามของ KUSA M3 จะเป็นอย่างไรบ้างไปครับ
สำหรับอุปกรณ์ที่ใช้ในการทดสอบในวันนี้นะครับสำหรับตัวคันนะครับก็เลือกใช้คันทั่วไปที่เราใช้นะครับ weight ใกล้เคียงที่เรามีกันนั่นแหละนะครับสำหรับน้าหนวดเลือกใช้ weight 4-12 นะครับความยาว6ฟุต7นะครับและนี่ก็เป็นตัวรอก KUSA M3 นั่นเองนะครับตัวสายนะครับเลือกใช้สาย V-Bass Katana นะครับ PE1 นั่นเองนะครับแล้วก็ตัวเหยื่อนะครับเดี๋ยวค่อยพาไปดูกันอีกทีหนึ่งนะครับลักษณะการจับถือนะครับของเจ้ารอก KUSA M3 เนี่ยนะครับอย่างที่บอกนะครับคลิปแกะกล่องนะครับรีวิวไปเรียบร้อยแล้วนะครับหน้าตามันก็ละม้ายคล้ายคลึงกับเจ้าอาบูซีรีส์3นั่นแหละนะครับก็พูดกันตรงๆรีวิวกันแบบตรงๆนะครับแล้วก็การจับถือนะครับเป็นรอกที่จับถือได้ง่ายนะครับขนาดกระทัดรัดเลยแหละนะครับสำหรับคันตัวนี้นะครับเดี๋ยววันนี้เราจะทดสอบเหยื่อเนี่ยที่มีน้ำหนัก อยู่ที่ไม่เกิน17กรัมนะครับเพื่อให้เหมาะสมกับตัวคันด้วยนั่นเองนะครับ เมื่อนำมาประกบกับคันสีดำด้วยกันแล้วเนี่ยก็ถือว่า KUSA เนี่ยก็ถือว่ามีเสน่ห์เลยแหละนะครับสวยงามเลยด้วยราคาค่าตัวแค่หลักร้อยเท่านั้นเองนะครับอ่ะไปเดี๋ยวเราไปดูตัวเหยื่อกันต่อครับสำหรับเหยื่อในวันนี้นะครับที่เราจะทดสอบกันเนี่ยก็เลือกมาเป็น3ประเภทละกันก็มีกบยางนะครับกบไม้แล้วก็กระดี่นั่นเองนะครับส่วนกระดี่นะหนวดขออนุญาตนะถอดตัวเบ็ดออกละกันเพื่อความปลอดภัยนะครับตัวกบยางเนี่ยก็เป็นกบยางฟอสซิลแม็กนะครับจากค่ายพลลัวนะครับตัวนี้น้ำหนักอยู่ที่ประมาณ8กรัมนะต่อไปนะครับเป็นกบไม้นะครับไอ้ป๊อก 2.5 เซนติเมตรนะครับตัวนี้ก็อยู่น้ำหนักประมาณ8กรัมเหมือนกันนะครับแล้วก็ตัวกระดี่นะครับก็จะทดสอบให้ weight เนี่ย เขาเรียกว่าน้ำหนักเนี่ยติด max ไปของคันเบ็ดเลยนะครับตัวนี้น้ำหนักอยู่ที่ประมาณ13กรัมนะครับอยู่ที่13กรัมแต่ตัวคันเบ็ดเนี่ยรับได้ถึง17กรัมนะครับนี่คือตัวเหยื่อที่เราจะทดสอบกันในวันนี้ครับเรามาเริ่มทดสอบกับเหยื่อตัวแรกกันเลยนะครับสำหรับวันนี้นะครับการทดสอบรอกนะครับ KUSA M3 นะเรามาเริ่มที่เหยื่อตัวแรกนั่นก็คือไอ้ป๊อก 2.5 เซนติเมตรครับตัวนี้น้ำหนักประมาณ8กรัมนะครับการปรับนะครับคอน spool นะหนวดก็ปรับแค่ขยับได้นิดหน่อยนะครับส่วนตัว ปรับหน่วงนะครับน้าหนวดให้มาอยู่ที่ประมาณตรงกลางเลยนะครับตรงกลางเลยนะครับได้มีการทดสอบแล้วว่าประมาณนี้แหละนะครับตีมันตีสนุกดีนะครับอ่ะไปดูกันเลยครับสำหรับไอ้ป๊อก 2.5 นะครับกับเจ้า KUSA นะครับ นี่ก็คือการใช้งานครั้งแรกเหมือนกันนะจากที่ได้ทำรีวิวไปนะครับนี่ก็เป็นการทดสอบการใช้งานครั้งแรกนะครับ ก็ถือว่าสัมผัสแรกนะครับในการจับถือเนี่ย ตัวค่อนข้างเล็กดีเลยแหละนะครับสำหรับเจ้า KUSA M3 นะครับแล้วก็ส่งเหยื่อได้ดีด้วยนะครับลื่นไหลดีนะไม่ได้มีปัญหาอะไรไอ้ป๊อกนี่ออก action ดีว่ะ <laughs> ไอ้ป๊อก 2.5 นี่ก็ไม่ใช่ธรรมดานะ action ดีมากเลยปั๊บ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 เลยเนี่ยดูดิ แจ๋วแจ๋วนะครับ การส่งเหยื่อนะครับสำหรับเหยื่อตัวแรกนะครับไอ้ป๊อก 2.5 เซนติเมตรน้ำหนักประมาณสัก 8 กรัมเนี่ยแหละนะครับก็ทำได้ดีเลยนะเนี่ยทำได้ดีเลยนะครับ ถือว่าดีเลยนะครับ แล้วก็การจับถือนะครับบอกไปแล้วนะครับก็ถือว่าโอเคแล้วก็การหมุนนะครับก็ เนียนมือในระดับที่เหมาะสมกับราคาว่าอย่างนั้นดีกว่ามันไม่ได้เนียนกิ๊บอะไรขนาดนั้นหรอกนะครับแต่ว่าเหมาะสมกับราคานะครับหลักร้อยนะครับก็เป็นรอกที่น่าสนใจอีกหนึ่งตัวสำหรับน้องๆมือใหม่นะครับใครที่อยากซื้อรอกตกปลาสักหนึ่งตัวเนี่ยนะครับ ก็ตัวนี้นะครับก็ถือว่าอยู่ในเกณฑ์ที่น่าสนใจนะครับเพราะว่าในเรื่องของงานบริการเนี่ยสำหรับเจ้า KUSA เนี่ยเป็นแบรนด์ลูกของค่าย VBAT นะครับฉะนั้นในเรื่องของงานบริการหลังการขายแน่นอนทางค่าย VBAT ก็มีบริการทั้งอะไหล่นะครับแล้วก็ชิ้นส่วนต่างๆรวมไปถึงคำปรึกษาต่างๆด้วยนะครับที่สามารถให้ได้นั่นเองนะครับนี่นะเหยื่อตัวแรกนะครับไอ้ป๊อก 2.5 เซนติเมตรน้ำหนักประมาณ 8 กรัมนะครับตีกันแบบหวดๆไปเลยนะครับการทดสอบของน้าหนวดนะครับทุกคลิปก็บอกอยู่แล้วนะครับว่าตีแบบหวดๆไปเลยนะครับเพื่อให้ ถูกใจ FC หลายๆคนนะครับเวลานำไปใช้จริงเนี่ยนะจะได้เห็นถึงประสิทธิภาพนะครับรอกทุกตัวนะครับมีประสิทธิภาพที่ดีทั้งหมดนั่นแหละนะครับขึ้นอยู่กับวิธีการจูนนะครับจูนน้ำหนักเหยื่อนะครับจูนหน่วงไม่ใช่จูนเนือง จูนหน่วงนะครับให้เหมาะกับ ตัวน้ำหนักเหยื่อนะครับแล้วก็การเลือกองค์ประกอบไม่ว่าจะเป็นตัวสายนะครับตัวคันเบ็ดนะครับ จะเห็นได้ว่าวันนี้น้าหนวดนำอุปกรณ์นะครับที่ก็ใกล้เคียงกับหลายๆคนที่ใช้อยู่นะครับไม่ว่าจะเป็นตัวคันเบ็ดนะครับเลือกใช้เวท 4-12 รับน้ำหนักเหยื่อได้ถึงแม็กซ์17 กรัมเลยล่ะนะครับแล้วก็ตัวสายนะครับก็เป็นทั่วไปนะครับ PE 1 นะที่เลือกมาใช้งานแล้วก็สายหน้านะครับก็ใช้ 30 ปอนด์ที่ หลายๆคนใช้กันนั่นเองนะครับ side cast ไปนะครับก็น้าหนวดพยายามหวดนะไม่ว่าจะเป็น side cast แล้วก็ overhead นะครับเพื่อให้เห็นประสิทธิภาพนะครับในการส่งเหยื่อนั่นเองนะครับส่วนในเรื่องของ action เหยื่ออะไรพวกนี้ไม่ต้องไปสนใจเพราะคลิปนี้มันเป็นคลิปรีวิวรอกตกปลานั่นเองนะครับฉะนั้นเราอยากดูนะครับว่าการส่งเหยื่อของตัวรอกเนี่ยเป็นอย่างไรบ้างนะครับแล้วก็การหมุนนะครับเป็นอย่างไรบ้างนะครับด้วยรอบ 7.3 นะตัวนี้ 7.2 ต่อ 1 นะครับก็ถือว่าทำงานได้ดีนะครับเป็นรอกที่อยู่ในกลุ่มของความเร็วค่อนข้างจัดนะครับนี่นะสำหรับงานผิวน้ำหรือว่างานทั่วไปเนี่ยก็เหมาะสมเลยนะครับอย่าลืมนะครับด้วยราคาค่าตัวแค่หลักร้อยนะครับน้องๆหนูๆที่อยากเริ่มมีรอกตกปลาสักหนึ่งตัวเนี่ยตัวนี้ก็ถือว่าเหมาะสมนะครับน้าหนวดพยายามแนะนำในส่วนของกลางๆแล้วก็สามารถ หาบริการหลังการขายที่ดีได้ด้วยนั่นเองนะครับ นี่ก็เป็นนะครับการทดสอบนะครับสำหรับเหยื่อตัวแรกนะครับไอ้ป๊อก 2.5 เซนติเมตรครับกับรอก KUSA M3 มาต่อกันที่เหยื่อตัวที่2นะครับตัวนี้เป็นกบยาง Fossil Max นะครับจากค่ายพลลัวนะน้ำหนักก็อยู่ใกล้เคียงกับไอ้ป๊อก 2.5 เมื่อสักครู่นี้แหละนะครับตัวนี้ก็อยู่ประมาณ8กรัม9กรัมเหมือนกันนะครับก็เดี๋ยวไปทดสอบกันดูนะครับว่ากบยาง Fossil Max จะเป็นอย่างไรบ้างนะครับปรับหน่วงยังเป็นลักษณะเดิมนะครับด้วยน้ำหนักเหยื่อที่ใกล้เคียงกันนะครับนี่นะก็ตีไปนะครับแบบสบายๆนะครับไม่ต้องเค้นมากมายนะครับก็ถือว่าทำได้ดีนะครับ <coughs> สำหรับรอกตัวนี้ KUSA เนี่ยนะครับก็ถือว่าเป็นรอกที่ได้รับความนิยมนะที่ถูกจัดอันดับให้อยู่ในรอกที่ราคาต่ำกว่า 1,000 บาทนะครับแล้วก็สีสันที่มีให้เลือกเนี่ยก็ด้วยรูปแบบหน้าตาเนี่ยก็ถือว่าสวยงามนะก็ต้องยอมรับว่า ออกแบบมาถึงแม้ว่ามันจะคล้ายๆนะครับกับรอกอาบูซีรีส์3อยู่บ้างนะครับแต่นั่นก็เป็นเรื่องปกตินะครับที่โรงงานเนี่ยเขาก็อาจจะมีโมเดลให้เลือกหลากหลายนะครับแต่ว่าก็ถือว่าออกแบบมาได้สวยแหละนะครับ กบยาง Fossil Max นี่ก็น้าหนวดก็ได้รีวิวไปแล้วนะครับน้ำหนักก็อยู่ประมาณ8 กรัมนะครับแล้วก็เป็นกบยางที่ ระยะยุบก็ดีนะครับกันสวะก็ดีเช่นกันนะครับตอนนี้อยู่ในโหมดของการทดสอบกับกบยางนะแล้วก็ KUSA M3 นะครับทั้งงาน Overhead นะครับแล้วก็ Side Cast นะครับสำหรับการทดสอบการ cast เหยื่อด้วยเจ้า KUSA M3 นั่นเองนะครับโอ้โหถือว่าทำได้ดีนะก็ยังทำได้ดีอยู่ด้วยประสิทธิภาพที่ควรจะเป็นนะครับควรจะทำได้นะครับ ควรจะทำได้ว่าอย่างนั้นนะครับ ด้วยระยะเนี่ยหลายๆคนอาจจะถามว่ามันทำระยะได้ดีไหมครับน้าหนวดนะก็น้าหนวดก็ต้องบอกก่อนว่าสำหรับน้าหนวดเองเนี่ยก็ตีอยู่แค่ระยะ30เมตรไม่เกิน40เมตรนะครับส่วนใครหลายๆคนนะครับที่มีอุปกรณ์อื่นๆนะครับและชอบใช้เหยื่อประเภทอื่นๆนะครับที่มีน้ำหนักเยอะหน่อยเนี่ยนะครับเดี๋ยวก็รอชมนะเดี๋ยวรอติดตามเหยื่อตัวสุดท้ายเช่นกระดี่กันนะครับเพราะว่ากระดี่เนี่ยเป็นเหยื่อที่ค่อนข้างจะน้ำหนักเยอะแล้วก็ตีได้ไกลนะครับการต้านลมก็มีน้อยด้วยนะครับสำหรับกบยางเนี่ยนะครับ30 เมตรนี่ก็ถือว่าหรูหราหมาเห่าแล้วนะครับ ด้วยระยะต่างๆระยะของหมายนะครับระยะของอุปกรณ์นะครับหรือว่าใครที่ตีได้ไกลกว่านั้นนี่ก็ถือว่าโอ้โหแจ่มเลยนะสำหรับน้าหนวดเองเนี่ยแค่นี้ก็โอ้โหหรูหราหมาเห่าแล้วนะครับ นะก็ถือว่าสนุกสนานแล้วนะครับในการที่เราจะ มีความสุขกับการตกปลาสักหนึ่งทริปนะครับด้วยอุปกรณ์ที่เรามีนั่นแหละนะครับ รอกตกปลานะน้าหนวดมีข้อแนะนำนิดนึงนะครับช่วงแรกๆเนี่ยอย่าเพิ่งไปคาดหวังอะไรกับมันนะครับเพราะว่า มันจะมีระยะ run-in ของมันอยู่นะครับไม่ว่าจะเป็นตัวเฟืองที่ขบกันหรือว่าอุปกรณ์อื่นๆกลไกต่างๆที่มีการเคลื่อนไหวนะครับ พอใช้ไปสักระยะหนึ่งนะครับสักทริป2ทริปนะครับเดี๋ยวมันเริ่มเข้ามือด้วยอุปกรณ์องค์ประกอบต่างๆเนี่ยแหละนะครับมันก็จะทำให้ ตัวรอกเนี่ยสัมพันธ์กับเรามากขึ้นนะครับสัมพันธ์กับอุปกรณ์อื่นๆเช่นคันและสายมากขึ้นนั่นเองนะครับ KUSA ก็เช่นกันนะครับจากที่น้าหนวดได้ลองตีมาบอกได้เลยว่านี่เป็นการ จับถือครั้งแรกนะครับจับถือครั้งแรกแล้วก็เป็นการตีในรอบแรกด้วยทริปแรกเลยก็ว่าได้นะครับวันนี้อย่างน้อยก็ต้องมีละนะครับไม่ต่ำกว่า 60-70 ไม้เนี่ยมีแน่นอนในการทดสอบสำหรับวันนี้นะครับก็ รับรองได้เลยนะครับทริปต่อไปเนี่ยถ้าถามว่าเอา KUSA ไปใช้งานอีกเนี่ยมันก็น่าจะ ตอบโจทย์ได้ดีมากๆแน่นอนเพราะว่าหนึ่งเลยในเรื่องของอุปกรณ์ทดสอบเลยนะถ้าใครลองใช้ของตัวเองอยู่แล้วลองไปตีของคนอื่นสินะครับมีงงนะด้วยน้ำหนักคันเบ็ดด้วยน้ำหนักเหยื่อด้วยลักษณะของอุปกรณ์นะครับมันจะมีความแตกต่างกันอยู่บ้างนะครับ นะลองดู สำหรับน้าหนวดเองก็ ถือว่าโชคดีนะครับเป็นคนที่โชคดีคนหนึ่งแล้วกันนะครับที่ได้มีโอกาสเนี่ยจับถือนะครับตัวอุปกรณ์หลากหลายรูปแบบนะครับก็ สิ่งที่ทำได้ดีที่สุดก็คือนำประสบการณ์ต่างๆเนี่ยมาแชร์ให้ FC ได้ทราบกันนั่นเองนะครับตอนนี้เราอยู่กันกับโหมดการทดสอบนะครับ KUSA M3 นะครับกับเจ้า กบยางนะกบยาง Fossil Max นะครับจากค่ายพลลัวด้วยตัวเหยื่อน้ำหนักประมาณ8 กรัมนะครับนี่ก็ถือว่าทำงานได้ดีนะครับส่งเหยื่อได้ดีนะครับแล้วก็การหมุนก็ถือว่าโอเคเลยนะครับนั่นก็เป็นผลการทดสอบนะสำหรับเจ้ากบยาง Fossil Max กับเจ้า KUSA M3 ครับมาที่การทดสอบเหยื่อตัวสุดท้ายนะครับนั่นก็คือกระดี่นั่นเองตัวนี้เป็นกระดี่แรมเพจนะครับที่น้าหนวดถอดตาเบ็ดออกไปนะครับเพื่อความปลอดภัยนะครับเพราะไม่มั่นใจว่าใต้น้ำเนี่ยมันมีอุปสรรคอะไรบ้างนะครับแล้วก็ขอเปลี่ยนนะครับ location นิดนึงเพราะว่าเมื่อสักครู่เนี่ยที่เราอยู่ตรงนั้นเนี่ย มันมีเชือกนะครับขวางอยู่นะครับแล้วก็ได้ทดลองตีไปแล้ว1ไม้นะครับมีปัญหาเลยแหละนะครับอ่ะไปดูกันนะครับตัวนี้ยังใช้หน่วงเบอร์เดิมอยู่นะครับไม่เปลี่ยนอะไรทั้งสิ้นนะครับไปเดี๋ยวไปดูซิว่ากระดี่ทำงานได้ดีแค่ไหนนะครับสำหรับกระดี่แรมเพจน้ำหนัก13 กรัมนะครับ ตีกันไปปิวๆนะครับนี่นะบอกได้เลยว่าใครเนี่ยที่ชอบใช้กระดี่เนี่ยนะครับก็ถือว่าเป็นเหยื่อที่ส่งเหยื่อได้ไกลนะครับแล้วก็ ลักษณะของการต้านลมก็มีน้อยด้วยนะครับ ก็บอกได้เลยสำหรับกระดี่นะครับยังไงก็ผ่านอยู่แล้วนะครับสำหรับรอกทุกตัวรวมถึง KUSA ด้วยนะครับ ไป หวดหวดกันไปสินะครับ <laughs> นี่นะครับถือว่าสบายๆเลยนะครับ ตีกระดี่นี้สนุกนะครับแล้วก็สำหรับรอกบางตัวเนี่ยอย่างรอบจัดอย่างนี้หน่อยเนี่ยมันจะรับรู้ได้มากๆเลยสำหรับกระดี่นะครับเพราะว่าแรงสั่นสะเทือนของมันเนี่ยถ้าดูที่ปลายคันเนี่ยชัดเจนเลยนะครับปลายคันจะสั่นมากๆเลยนะครับ กระดี่แรมเพจนะครับตอนนี้ตัวนี้โดยปกติเนี่ยน้ำหนักจะอยู่ที่ เท่าไหร่นะ14 กรัมหรือไงเนี่ยแหละนะครับแล้วก็น้าหนวดถอดตาเบ็ดออกนะครับก็จะเหลืออยู่ประมาณสัก13 กรัมได้นะถ้าไม่พลาดนะ <laughs> ถ้าไม่ผิดพลาดอะไรนะครับ กระดี่นี่ตีสนุกแต่ว่าหาหมายให้ดีนะครับบางทีถ้าไปเจอหมายที่มีอุปสรรคใต้น้ำค่อนข้างเยอะนี่ก็อาจจะมีปัญหาได้นะ <laughs> อาจจะมีปัญหาได้นะครับราคาก็ไม่ใช่ถูกๆด้วยนะครับแต่ว่าตัวถูกๆก็มีนะสำหรับกระดี่ ไปเลยยาวๆกันไป นี่นะโอ้โหกระดี่นี่ตีพิ้วๆไปเลยนะครับ side cast แบบ side cast over กันไปเลยนะครับ สุดยอดนะ ส่งเหยื่อได้ดีนะครับสำหรับ KUSA M3 นะครับประกบกับคันก็สวยด้วยนะครับโดยสีดำแล้วก็สีน้ำเงินนะครับตัดขอบน้ำเงินนะครับเพราะว่า KUSA M3 เนี่ยมีอยู่3สีนะครับมีดำแดงนะครับ ดำน้ำเงินแล้วก็ดำทองนะครับก็ลองไปดูกันนะครับว่าชอบสีไหนสไตล์แบบไหนกันนะครับที่จะเอาไปตกแต่งกันนะครับและคาดการณ์ว่าอุปกรณ์ของแต่งเนี่ยก็จะสามารถใช้ควบคู่กันกับรอกแบรนด์ดังได้ด้วยนะอันนี้ก็คือการคาดการณ์นะอาจจะไม่ใช่ 100% แต่ว่าเป็นการคาดการณ์จากน้าหนวดนั่นเองนะครับรอกสวยนะครับรอกสวยใช้งานได้ดีนะครับเฟืองด้านในเป็นทองเหลืองนะครับถือว่าแข็งแรงเลยแหละนะครับถ้าจะ ลุยกับสัตว์ใหญ่ต่างๆก็คิดว่าไม่น่ามีปัญหาหรอกนะครับพวกนี้นะ ตีก็ทำระยะกันระเบิดระเบ้อไปเลยนะครับด้วยเหยื่อที่มีน้ำหนักดีๆเนี่ยนะครับไม่ต้องห่วงเลยนะครับสำหรับ KUSA M3 ที่นำมาทดสอบกันในวันนี้นะครับตอนนี้เราอยู่กันในโหมดทดสอบของเจ้ากระดี่แรมเพจนั่นเองนะครับหวดๆกันไป ไป เต็มๆไปเลยนู่นนะเกือบหมดนะครับ <laughs> นะครับ วันนี้น้าหนวดนะครับเลือกใช้สายนะครับ PE ถัก9นะครับของ VBAT นะครับรุ่นคาตานะนั่นเองนะครับตัวนี้เหนียวนุ่มลื่นนะครับเป็นขุยยากด้วยนะครับ เหนียวนุ่มลื่นเป็นขุยยากด้วยนะครับก็เป็นการนำมาทดสอบการใช้งานครั้งแรกนะครับหลังจากที่ได้ทำ โฆษณาลงไปใน TikTok นะครับแล้วก็ในร้านค้าของสายฟิชชิ่งก็มีมาให้บริการแล้วด้วยนะครับอย่าลืมเข้าไปช้อปปิ้งกันด้วยละกันนะส่วนนะครับอุปกรณ์ตกปลาอื่นๆนะครับก็มีให้เลือกมากมายนะครับในร้านค้าของร้านสายฟิชชิ่งนั่นเองลองเข้าไปจิ้มที่โปรไฟล์ได้นะครับแล้วก็อยู่ที่ตะกร้าสินค้าหรือว่าร้านค้านั่นเองนะครับ กระดีแลมเพจกับเจ้า KUSA นะครับหวดกันไปนี่นะครับหวดกันไปเลย นะตีกันไป ไม่ยั้งนะครับ ว่าอย่างนั้นเลยล่ะนะตีกันไปไม่ยั้ง แต่ว่าโอ้โห เริ่มเมื่อยมือเพราะว่า ก็ดีมันเป็นเหยื่อ vibration ที่ต้านน้ำด้วยเนาะ แล้วเราไม่ได้ มาทดสอบเพื่อหวังปลา <laughs> เราทดสอบเพื่อ ดูประสิทธิภาพของมันแล้วเราก็จะเก็บสายเร็วหน่อยอย่างเงี้ยนะครับมันก็เลยเมื่อยหน่อยนะครับทำให้เราเมื่อยหน่อย นะครับ แล้วมันสั่นด้วยรู้สึกจะปวด ต้นแขนเลยเนี่ย <laughs> การทดสอบแต่ละครั้งนะครับน้าหนวดเองก็พยายามหวดให้มันเต็มแรงเต็มที่นั่นแหละนะครับเพื่อให้หลายๆคนเนี่ยนำ เข้าใจอยู่แหละน้องๆหนูๆนะ หลายๆคนก็ชอบถามนะครับทำระยะได้เท่าไหร่เท่าไหร่นะครับแน่นอนคำว่าระยะมันก็จะมากับอุปกรณ์นะครับที่เหมาะสมน้ำหนักเหยื่อที่เหมาะสมและ แรงที่เรามีฉะนั้นน้าหนวดก็เลยใส่เต็มเข้าไปเลยนะครับเพื่อให้ทุกคนได้เห็นนะครับว่า มันออกไปแบบไหนนะครับตอบโจทย์เราหรือไม่นะครับจริงๆแล้วถ้าระยะมันไกลเกินไปเนี่ย น้าหนวดแนะนำนะเดินเข้าไปหน่อย <laughs> หรือถ้ามันไกลจัดนะหาเรือไปแล้วกันเนาะจะได้ง่ายหน่อยนะโอ้โหไปตีหวดหวดเข้านี่ รับรองได้ไม่ถึง100 ไม้นะครับ1วันเนี่ย ไปแล้วอ่อนเปรี้ยเพลียแรงแน่นอนนะครับนี่นะ <laughs> เตือนไว้ก่อนนะ <laughs> นะครับเอาวันนี้เราอยู่ในโหมดการทดสอบนะครับรอกนะครับ KUSA นะครับแบรนด์ลูกของทาง VBAT นะครับในเรื่องของงานบริการหลังการขายไม่ต้องห่วงเลยนะครับแบรนด์นี้อุปกรณ์อะไรต่างๆนะครับงานบริการหลังการขายมีให้คุ้มค่าแน่นอนนะครับหลายๆคนไม่รู้ว่า KUSA เนี่ยมันเป็นแบรนด์ของ VBAT เหรอไม่ใช่ VBAT นะครับแต่เป็นแบรนด์ในเครือนะครับเป็นลูกนะครับแบรนด์ลูกของทาง VBAT นั่นเองนะครับแล้วก็มีอีกหลายตัวนะครับสำหรับรอกที่เตรียมจะนำมาเสนอกันนั่นเองนะครับอ่ะนี่ก็เป็นผลการทดสอบนะครับเจ้า KUSA M3 นะกับกระดี่แลมเพจนั่นเองครับวัยรุ่น
และนั่นก็เป็นผลการทดสอบนะครับสำหรับเจ้ารอก KUSA M3 นะครับแบรนด์ลูกของในเครือ VBAT นั่นเองนะครับวันนี้ทดสอบไปเรียบร้อยนะครับทั้งกบไม้นะครับกบยางแล้วก็กระดี่ยางนั่นเองนะครับก็ถือว่าเป็นผลการทดสอบที่น่าประทับใจนะครับก็สำหรับเจ้า KUSA M3 ตัวนี้นะครับน้าหนวดก็ให้ผ่านแน่นอนนะครับสำหรับน้องๆหนูๆนะครับน้าหนวดแนะนำเลยนะว่ารอกด้วยราคาที่หลักร้อยเนี่ยนะครับแล้วก็มีงานบริการหลังการขายที่ดีด้วยเนี่ยนะครับฝาก KUSA M3 ไว้เป็นที่พิจารณาอีกหนึ่งตัวแล้วกันนะครับมีทั้งสีดำน้ำเงินนะครับดำทองแล้วก็ดำแดงนั่นเองนะครับตัวนี้นะครับการทดสอบวันนี้ผ่านครับผมก็จบไปเป็นที่เรียบร้อยนะครับสำหรับซีรีส์การทดสอบรอกตกปลานะครับ KUSA M3 นะครับไม่ว่าจะเป็น
คลิปนะครับเปิดกล่องนะครับคลิป internal component นะครับผ่ารอกแล้วก็วันนี้นะครับคลิปภาคสนามนะครับหวังว่าทั้ง 3 คลิปนะครับหรือว่าซีรีส์ของ KUSA M3 เนี่ยจะเป็นตัวช่วยในการพิจารณานะครับการตัดสินใจซื้ออุปกรณ์ตกปลาของน้าๆนักตกปลาแล้วก็น้องๆด้วยนั่นเองนะครับวันนี้นะครับขอบคุณเหยื่อดีๆนะครับในการทดสอบนะครับไอป๊อก 2.5 เซนติเมตรนะครับบายนาเกมนะครับแล้วก็ขอบคุณนะครับกบยางนะครับฟอสซิลแม็กนะครับจากค่ายพลลัวด้วยนะแล้วก็สุดท้ายนะครับกระดี่ยางแรมเพจนะครับจากค่าย Fishing Easy นั่นเองนะครับแล้วก็ขาดไม่ได้เลยนะครับเสื้อสวยๆตัวนี้นะครับจาก VBAT นั่นเองโดยบริษัทวีเกียรตินำเข้าและส่งออกนะครับสามารถหาซื้อกันได้นะครับเสื้อสวยๆแบบนี้นะครับแล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะครับสำหรับการทดสอบภาคสนามและซีรีส์ของการทดสอบรอกนั่นเองนะครับรอดูนะครับว่าจะมีรอกตัวไหนมาให้น้าหนวดเนี่ยได้ทดสอบมาให้ FC ได้ชมกันอีกนั่นเองสำหรับวันนี้ต้องลาไปก่อนบ๊ายบายปุ้นปุ้น